สวยตัวนะ เต้นคามบ่เต้นออกบ่
โอ้ อยู่ขึ้นอยู่นี่
ข้างขวาข้างขวา
เจอแล้วครับพี่น้อง
ได้ยังได้ยัง ออกเด้อ
บ่แม่นป้า กบ
อย่าว่า
ใหญ่ซ้ำ เดี๋ยว
โยว่า หู
กบใหญ่
อู้ย
วะ
ฮะ
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
บ้า
ใหญ่เดา
ไอ้
เดา
กูตามหามาแล้ว
ตัวนี้นะตัวนี้เดา อย่าเดาอย่าเดามันอย่า
กูตามหามา
เมืองเดียว
เดา
อยู่ไหน
อยู่ไหนแล้ววะ
โอ้ยได้เลยเย้
นี่ล่ะมาแล้ว200มาแล้วโอ้ย
ไปไปไปโอ้
ตามหาตอนนี้ตามหา
ยตามหาพี่น้อง
เดา
โอ้
ไปกัน
เปิด
เอา
เอาขึ้นไป
โอ้ โอ้ยพวงไข่ไข่ตัวนี้ ใหญ่แห้ง พี่น้องใส่บนแดง ใส่เดี๋ยวบนค่อยตักออกโอ้ย ค่อยตักออกเด้ออุ้ย นี่แหละของแท้ครับ อีสานบ้านเฮา โอ้ไข่
สวัสดีทุกท่านครับ ผมทิดผลครับจากช่องห้างอีสานครับพี่น้องครับ วันนี้บรรยากาศฮ้อนร้ายครับพี่น้องครับทางศรีสะเกษเนาะ วันนี้สิพาพี่พาน้องมา หว่านแหครับพี่น้องครับถึงสานีเหมาเพิ่นไว้ในราคา200ครับ เดี๋ยวครับมากับทีมงานครับตามมันกันมาเรื่อยๆครับอันนี้คือเซียนน็อตเพิ่นครับ มือว่างๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาน้องมาเบิ่งสมานบ่
เดี๋ยวสิมีทีมงานตามมาสมทบเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสาพี่น้องครับขนาดสา ซ้ำไหนนะครับในราคา200ครับไปเบิ่งสาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับสาในราคา200นะครับ เอาบาทแรกพี่น้อง เอาหนึ่งนิดบอกเนาะ
โอ้
มา
โอ้ เสียงฝ่าพอเสียงฝ่าพี่น้อง
เอาเต็มเลยครับ เดี๋ยว ป้าดุดต้ม ป้าดุดต้ม วันนี้ป้าขิงไง เอา แห200พี่น้อง <laughs> สา200ครับ เอาประคอพระท่านเห็นอยู่ เดี๋ยว คักแล้วบัดนี้เอา คือซุนไปซุนมาคือแมนอยู่ได้ล่ะ ส่งอยู่
คอยหยำมึงไหม
อุ้ยอุ้ย ป้าดูต้มป้าดูต้มจานปลาคอปลาคอ ปลาคอปลาคอเดี๋ยว
ไปอย่างนี้ตีหอยบ่
ปลาคอนี่ปลาคออยู่นี่นี่เดี๋ยว อู้
ขยับไปอยู่กันขยับไปอยู่ในสายมือ
อู้ตัวนี้เดี๋ยว อู้อยู่ในแหอยู่ในแหเดี๋ยว โอ้โหออกไหนเนาะมันนี่ ใส่ปลาเงี้ยปลาไหนดอก เดี๋ยว อ๋อปลาคอด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้ เอา เดี๋ยว อยู่
เติมสาม ไม่ค่อยตีนข่อยเนี่ย
ป้าอย่าง
มองกัน
เดี๋ยว
อีใส่
อู้นี่ป่ะ ปลาเป้ ปลาเป้ เดี๋ยว ปลาเป้ปลาเป้ อันนึง
ปลาเป้พี่น้อง เป็นยังไงปลาเป้นี่ละ
เอา อันนี้ก็ต้มข้าเกลือนได้เนี่ย เสียบกัน เอา เดี๋ยวเหยียบเบิ้ง ขอยังอีกอู้นี่นี่
นั่นเห็นบ่
เดี๋ยวอู้ปลาคอปลาคอปลาคอเดี๋ยว ปลาคอปลาคอ
สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวแม่งคอยถือส่วนป้าคอของหัน
ใส่ทำกันเลยจ้ะเดี๋ยว เอา ใส่ทอด เอา ปึ๊บ คือ ไปอุ้ย อยู่มีอยู่ มีอยู่ไฟอุ้ยจาน มีอยู่ สู้อยู่อ่ะอุ้ยเดี๋ยว
หมดไปอีกแล้วครับพี่น้อง หางเป้าคอครับเกือบถือหางเป้าคอ
โอ้โหหลุดเดี๋ยว หลุด
เกือบถือหางเป้าคอ
พี่ทิพย์นี่ไฟแตกอยู่นี่นี่ข้างหลังมึงนี่
เดี๋ยว นี่ละตัวหนึ่งตัวนี้มันใหญ่ปะไหน เอ้า
โอ้ย มาเรื่อยๆพี่น้อง
ได้ปนอยู่ เอ๊บนานคืออะไรได้ปะเนี่ย ไฟขึ้นอยู่บ่อยู่นี่ ยังบ่พอตัวบิ๊กอยู่ มาเด้อปูเด้อตัวใหญ่ไปใส่บนนอกปะนี่ <laughs> เดี๋ยว
บ่ทันได้สูบเล่นมานี่
ซูนบ่หลายปีแล้วเด้2 ปีแล้ว3 ปีแล้ววานเอาซื่อ ปีที่แล้วก็มาวานด้วยกัน ปีก่อน
อย่าเอามาลอยซอดกินเบิดเลย
บอสด็อก
มันจีซอดไปเบิดอยู่บ่
โม่แล้วเบิดละมึง
เอา เดี๋ยวลองบาทไหมพี่น้อง
โอเคนะ
อุ้ย ขึ้นทันบ่ป้าหยัง
จากว่าเนี่ยมาท่าน ของกูก็ลอยไปใกล้เดี๋ยวไป เอาผลกันก็ได้คนอื่นค่อยๆมาไหม สวยตัวนะ
อุ้ยอู้
เต้นคามบ่เต้นออกบ่
บ่อยู่ขึ้นอยู่นี่
เอาละยับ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 
เอ๊ะขึ้นโซ่สำนักหันหามันบ่ทันครับ
รอบที่แล้วคือขึ้นโซ่
เจ้าเขาผูกมันหลายว่ะ
เหยียบขอบลงก่อน
ไปเดี๋ยวเอาใหม่ออกก่อน เหยียบใหม่เหยียบใหม่ ใส่งามซูนบ่
ง่ายอยู่
ลองเถื่อซูน ซูนบ่ ว่าวานเจ้าสิอ้อมสาแล้วยังบ่ซูนตัวงามๆอยู่ <laughs> แม่นบ่ล่ะ นี่คือซูนมาหยัง จ้ะ
เงินดีละ
เงียบแต่นอบัดนี้ เงียบแฮง แม่นบ่ โอ้ไฟหยังเนาะนี่ โอ้ยังอยู่โอ้ไม่ออกบ่
อย่าว่าท่าน
อีหลีเดี๋ยว มันอยู่ตรงนี้พอดีเดี๋ยว โอ้ยมันแล่นโอ้ยยังได้ออกเด้อ
เจ้าตั้มบ่
ซูนอยู่แต่ว่าหัง บ่ทันเพราะว่า โอ้ยังได้ออก ยังได้ออก
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงดีๆก่อน งามเลยเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวว่าออกอีดีบ่ โอ้หัน ไงอยู่เด้ ออกบ่ เสียได้แท้ เพราะว่าเหยียบถืออยู่หมองอันนี้พอดีเด้หมองตีนแหพอดี โอ้มันออกอีหลีจีจังใครว่า ออกอีหลีมึงส่ง สู้แน่บ่
ยังเลย ตัวมันลึกบ่ตัวมันเร็ว พยายามเหยียบหาอยู่
ใส่ เสียเลยตัวนั้นบ่เสียดายตัวนั้น เสียเลยจ้ะ <laughs> แล้วเลยพี่น้องตัวนั้นงามอยู่ บ่ไปสู้มึงทางมึงไอ้ปากแหพอดี ออกเลย อยู่บ่ เสียดายเถอะเนาะบัดนี้ นี่ป้าอย่างนี้ ปลาเข็งบ่แม่นเขาละบ่แม่นตัวนี้นะ โอ้เสียดายตัวนั้นยาออกอีหลี
อย่างในตีข่อยวะทางนั้นยาวเนี่ย
ป้าบ่
ข่อยว่าป้า
เฮ้ยใหญ่บ่
ขาขวาเด้อ
นี่บ่
เออ
เดี๋ยว
นี่โปรตีน นี่โปรตีนนี่โปรตีน
ปลาเข็ง ปลาเข็งไหมใหญ่ ใหญ่เลยเดี๋ยว ออกทางไหนหน่อยเดี๋ยว
เหยียบพยายามเหยียบย่ำลงมัน
ตัวมันเลิก
เออ อย่างมือน้ำ
โอ้เสียดายตัวนั้นดีป่ะเนี่ย โอ้พี่ไฟหยังฮะ
จากเด้อ
โอ้ไฟหยังนี่จ้านฮะ
เมียนบ่ล่ะ
นี่ ป้าบ่เดี๋ยว ฮะ อุ้ย ไฟหยังวะฮะ เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน ใหญ่เติบเลย พี่
เออนี่แหละ มัน
ปลาเข็ง ขอเท้า ไฟหยังวะหันเดี๋ยวได้ตามกัน ไฟบุบไปทางเลยว่ะ ตัวมันอยากอยู่เลิกนั่นเด้พอตัวมันเลิก ตัวมันเลิก
นี่มึงนี่ว่ายังเหยียบนั่นอะไรมันจะขี้ต้มอยู่นี่
ใส่งามๆ ป้าหยัง คือบ่
ไปใส่วะ
แม่นบ่
ยังมันดินอยู่หัน เอ้ยนี่ตีข่อย
ป้าหยัง
บ่ฮู้ว่ะ เป็นมึนๆเค็งอีกบ่นี่
อู้นี่อู้ใหญ่
เค็งอีกยังอีกนี่
เดี๋ยวอู้ป้า อู้ใหญ่ ปลาดุกป้าหยังอ่ะ ป้าหยังวะ น่ะ ป้าคือหยังเนาะบัดนี้ คือเหี่ยวๆกับป้าน่ะ
เอาข่อยมึนๆอยู่นี่
ฮะ
เอาข่อยเหยียบมึนๆอยู่นี่ตีข่อยนี่ตัวนี้
ปลาดุกป่ะ
จับแล้ววะ
เดี๋ยว ป้าคือหยังวะ
เหยียบไปอยู่ตัวนี้
โอ้ยพี่เห็นเนาะ ป้าหยังวะ นี่จ้ะ มันมึนๆไปเลยได
นั่นตี พอยังน่ะ
เดี๋ยวนี่ แป๊บนึง ป้าหยังวะ เดี๋ยว ปลาดุกบ่
มาข่อยบ่มีวิชาจับปลาดุกเด้
เดี๋ยวดึงแหดึงอันนี้ขึ้นจ้า อันนั้นป้าบ่นี่เจ้า โอ้ป้าหยังข้างไหน
ข้างขวา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาตีนออกเด้อ
เหยียบไปอยู่
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
นี่ปวดตีข่อยจิกอยู่
ใช่ป่ะ ป้าเดี๋ยว
ไปไหมนะ
โอ้คือหายวะจ้ะเดี๋ยวข้างเจ้าเหยียบใส่ฮะ
ข้างขวา
ยี่ใส่วะฮะ
มันอยู่ลึกอยู่เลยว่าข่อย
ขึ้นมือนะเนาะ
มันมึนข่อยเอานี่ปวดจิกไว้อยู่
พี่บ่ ใครวะ
เห็นบ่
เดี๋ยว
ป้าล่ะว่ามันเป็นมัน ไปถึงเนื้อมันอยู่ พอปะ
ป้า ปลาดุก
อยู่ว่ะ ปถอดตีนกูเนาะ มันมือเลยเป็นป้ามันสิหูเลยเหรอว่าเป็นป้า
เดี๋ยว
บ่อนเขาสิหูเลยเอา
ปลาดุก ไอ้ตีนแหทั้งไหน
นี่
เนี่ย ปลาดุกตีจ้ะ
กดจิกไว้เลย
บ่
<laughs> คอยจิกไว้
เดี๋ยว
ต้นมันลึกเว้ยมันต้องเหยียบดีๆ
เดี๋ยว
นี่มองคอยนี่ยังเต้นเลิกแห้งนี่ต้ม
ปลาดุก เดี๋ยว
เออมาเยอะมันมึนๆ
ไหวย้อนมือให้น่ะ เอาดุกงามเลยเนาะ
เรื่อยๆพี่น้องเรื่อยๆ
สวยงาม โอ้ปลาคอเกือบ
เกือบรถเกือบเศร้า ทันปะ
ท่าน
บ่ยอมครับ
นอกแหเกือบ ยึดตีนแหพอดี อุ้ยไฟเจ้าบ่ อุ้ยปลากด นี่ อู้ ปลากดก็มา
มันจะใส่เนาะ
โอ้ตัวนี้แหละที่มันมึนๆนี่
คือซีแมน
กลางนี่เนาะ
สวยดุน ลุยน้องลุย
โอ้ยปลาคอใหญ่ไปใส่เบิดปูเอ้ย ฮะ ว่าแต่ลงมากับแม่นเลยติ คอยว่า เดี๋ยวถ้าแม่นว่าอันนี้บ่เดี๋ยวลองหลักอุ้ย ตัวนี้
เหยียบบ่
สุดแล้ว
สวยตัวนั้น
เดี๋ยวป้าหยังเนาะตัวนี้ ทางนี้กว่าป่ะ
เออทางขวาทางขวา
เจอแล้วครับพี่น้อง
ได้ยังได้ยัง ออกเด้อ
บ่แม่นป้า กบ
อย่าว่า
ใหญ่ซ้ำ เดี๋ยว
โย่ว่า หู
กบใหญ่
อู้ย
กบใหญ่
โดดต้ม
เปิด อู้ ปลาดุกประสันพระ
ปลาดุกอ่ะ
ปลาดุกมันมืนจีล่ะ
ใส่นี่ เออ
อู้ เหี้ยโคตรจะปลาดุกเหี้ยมึน
มันมืนจีเนาะ กูเหยียบตัวหนึ่งปลาดุกว่ามันมืนอยู่
โอ้ย
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
บ้า
ใหญ่เดาเดา
กูตามหามาแล้ว
อย่าเดาอย่าเดาอย่า
เมืองเดียว
เดาอยู่ไหนอยู่ไหนแล้ววะ
โอ้ยได้เลยเย้
พอแล้วพอแล้ว
ไปแล้ว
ตามหา
ตามหา
ไปกระสั่งไปกระสั่ง
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปไกลก่อน
เดี๋ยว
ตามหามาตามหา
เดี๋ยวมันสิรุดมันสิรุดโอ้ยว่าแล้วตั้งแต่รุดแต่รอบว่าหันแล้ว
โอ้ยเหยียบถึงไปเลยกู
ว่า
ตอนนี้กูจ้าง
เต้นเลยโมนี่เต้นเลย
เต้นเลย
เปิดเปิดเปิดจัดเปิด
เอา
เปิดเปิด
เอา
เอาขึ้นไปเปิดโอ้ เปิดใส่ได้บ่ใส่บ่ได้หรอก
โอ้โหวัน ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้กว่า
บ่ได้
ครับพี่น้องมาเบิ่งครับโอ้เจ้าซะ
โอ้
เออ
200คม
200ตัวนี้ วางเลยวาง ตัวนี้ละตัวที่เหยียบมังหันเราที่ตั้งบ่ได้น่ะ
โอ้
อ๋อ
เหยียบใส่แขนเลยครับนี่
เฮ้ยกบต้องออกมาดัน
เอออย่าให้ครบออกได้
เหยียบใส่แขนเลยครับ
ใส่ได้บ่
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่โอ
ไงเว้ยโอ้้
เต็มพอดีอ่ะเอาแหคืนพ่อ
มึง
<laughs>
ก่อน
ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ
เขาไม่ไกลในตีต้องเป็นของ
ฮะ
โอ้มันมีครูเลย
ครูมีแต่ยังว่าเอาบ่ได้นี่
มีเอาบ่ได้ หน้าหมาจะไปนี่
เอาเดี๋ยวครูตัวหนึ่งบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับถ้ามีโอกาสว่างๆเดี๋ยวสิมา ลงสานี่คือเก่าครับไปเดี๋ยว
โอเคครับ
ไปเจอกันที่กระเพรากับน้ำพุ่นละ ไป
คุ
เก็บของเด้อไปนี่ ครับ กบโอ้ย
กบหน้า
กบเก่าคือสิเก่าแห้งเนาะกบเฒ่าเลยเหรอนี่
โอ้หลายปีละ
ใส่เบิ่งโอ้ยมันเกิดปี28
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับพี่น้องครับนี่กับข้าวกับน้ำซื้อกันกินไป
ขี้เดียดเด้พี่ 28
มีผู้ซ้อมในขาด้วย
เอาผลงานพี่น้องมื้อนี้นะครับ
เอ้ยกบใหญ่กบใหญ่
จับกบก่อน เอากบ
<laughs> บอมาพี่
ใหญ่
บอมาพี่เด้อกบ
<laughs> เดี๋ยวได้เทป้า
เดี๋ยวใช้ทางนั้นกันก่อนก็ได้นะ เออ เอ้ยว่าจะปลาดุก ตอนแรก
โอ้ยต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
เราตาเบิ่งจ้วงตัวนี้
เออ
เหลือกะ
ผลงานก็ประมาณจากชั่วโมงวะ
โอ้2 ชั่วโมงได้อยู่เด้อ
2 ชั่วโมงหนึ่งอยู่เนาะ ปลาดุกก็มี ปลาสูตรนะพี่น้อง เอา2 ชั่วโมงเดี๋ยวสำนีก็เหลือ
ผลงานวันนี้พี่น้อง เอ้ยเอา พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับกับราคาเพิ่น200เนาะ เอา กักอยู่
พี่น้องข้าวมันแดงครับ สมมันเนาะสมไห้มาเนาะนี่เนาะ เออได้อยู่ข้างนี้ นี่เดี๋ยวเราให้ข้างนี้ครับพี่น้อง โดนสวมเขาแต่ว่าเขานำสวมกอดโอ้ยดีกสิทธิ์วันนี้
นี่ที่
ไป ไปถึง สมพอดีบ่วะ ยอดไข่นะพี่น้อง โอ้ยสวัสดีครับพ่อ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเราสมแห้ง มาสมเอาหมูน่าวใส่ก็ได้ โอ้ยพวงไข่ไข่ตัวนี้ ใหญ่แห้งพี่น้องใส่บนแดง ใส่เดือดค่อยตักออกโอ้ย ค่อยตักออกเด้ออุ้ย นี่หลักของแท้ครับ อีสานบ้านเฮาตัวนี้ว่าได้ใส่ผักกระแยงเด้อ เปลี่ยนกินใหม่ใส่ใบกะเพราครับ เบิ่งแต่ละไข่ลอยลงเลงลงเลงเต็มเลยนะ ปลาตัวนี้ ครับ สวยงามครับพี่น้อง สมเมื่ออยู่มานี่ ได้ทั้งกบเงทั้งนั้นนี่ เบิ่งไข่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  โอ้ไข่
พี่น้องครับผลงานต้มปลามื้อนี้นะครับกับ สา200ไปเหมาบานแหมันครับในกำลังต้มสู่กันกินแรง ได้ครับกบเด้อหมานอยู่เด้อพี่น้อง
แบบอยู่
เสียบอยู่คืออยู่
The best อ่ะที่เด็ดอ่ะ
ช่วงนี้ปลากำลังไข่กำลังมันกำลังเสียบ
บ้านเฮากับซ้ำบ้านเพิ่นละ
เสียบคือเก่า <laughs> เอาสำหรับวันนี้ก็ สิได้ลาพี่และน้องไปส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากไว้ครับ หนังเห็นบ่ <laughs>